มหาเถรสมาคมมีมติให้สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติจัดสอบระดับชาติด้านพระพุทธศาสนานักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมสามัญครั้งแรกของประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาคณะสงฆ์ไทย มูลนิธิธรรมกายนำข้าวสารอาหารแห้งจากโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยไปให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีความเคลื่อนไหวของศูนย์สาขาต่างประเทศวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีจัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีและที่วัดพระธรรมกายออเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีบูชาข้าวพระและทอดผ้าป่าเพื่อซื้อโบสถ์วัดพระธรรมกายออเรกอนหลังใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ข่าว DMC News ประจำวันอังคารที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ทักทายคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ค่ะ
ครับและพรุ่งนี้แล้วนะครับที่เราเหล่าลูกหลานหลวงปู่ครับจะได้ไปสั่งสมบุญใหญ่ถึงสองบุญด้วยกันโดยบุญแรกนี่ครับก็จะเป็นพิธีตักบาตรพระจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย รูปครับที่แผ่นดินเกิดอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับก็สามารถไปร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่ตักบาตรกันแล้วนะคะเราก็จะปลื้มกันต่อเลยค่ะกับพิธีปลูกต้นกล้าดอกดาวรวยนะคะพันทองชฎิลเศรษฐีค่ะซึ่งก็เป็นงานบุญที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วค่ะเราทุกๆคนที่ไปร่วมงานณที่นั้นนะคะ
ครับ
ก็จะได้รับเมล็ดพันธุ์ต้นสมบัติจักรพรรดินำไปปลูกกันที่บ้านด้วยนะคะขอย้ำว่าให้นำไปปลูกนะคะไม่ใช่เอาไปเก็บเพราะเราจะได้เก็บเกี่ยวดอกของดอกดาวรวยนี้นะคะนำไปโปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยค่ะ
ครับและสำหรับสาธุชนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกจะเดินทางไปร่วมงานก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศตลอดงานได้นะครับที่ทางช่อง ดี เอ็ม ซี ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดตลอดภาพบรรยากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ
ค่ะก็อย่าลืมเกาะติดหน้าจอปลื้มไปด้วยกันนะคะ
ครับและข่าวแรกสำหรับวันนี้นะครับมหาเถรสมาคมประกาศให้สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติจัดทดสอบระดับชาติด้านพระพุทธศาสนานักเรียนโรงเรียนปริยัติธรรมสามัญครั้งแรกของประเทศเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยด้วยครับ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเปิดเผยว่าตามที่คณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาที่มีสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานได้เห็นชอบใช้ประกาศคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นล่าสุดมหาเถรสมาคมยังได้มีนโยบายให้กองพุทธศาสนศึกษาประสานกับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านพระพุทธศาสนาหรือ บี เน็ต ของนักเรียนที่เป็นสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาทั่วประเทศกว่า สี่ร้อย แห่งเพื่อใช้วัดระดับมาตรฐานความรู้ยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะสงฆ์ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับ ด้านนายวิโรจน์อุ่นทรัพย์ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษากล่าวว่าได้หารือกับสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติจัดตั้งคณะกรรมการออกแปลนข้อสอบ บี เน็ต โดยจะมีผู้ทรงคุณวุฒิจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมมาร่วมออกข้อสอบสามรายวิชาได้แก่ วิชาพุทธประวัติและธรรมวินัยวิชาศาสนาปฏิบัติและวิชาภาษาบาลีแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาปีที่สามและระดับมัธยมศึกษาปีที่หกกำหนดวันสอบครั้งแรกในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และจะมีการประกาศผลสอบในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมสอบมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน รูปครับ
พระมหาเถระ พระสังฆาธิการ กรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนค่ะ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบสี่ ปี พระธรรมวราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร รักษาการเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์ คณะศิษยานุศิษย์วัดบวรนิเวศวิหาร และวัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบสี่ ปี พระธรรมวราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร รักษาการเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม ในพระราชูปถัมภ์ โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ รักษาการเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทร์ กรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ นายวิรุณเตชะไพบูลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ตลอดจนศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก พระธรรมวราจารย์เป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านการปกครอง ซึ่งมีความเมตตากรุณาต่อพระภิกษุสามเณรที่อยู่ภายใต้การปกครอง การศึกษาท่านมีส่วนสำคัญในการพัฒนาการศึกษาทั้งนักธรรมบาลี และปริยัติสามัญ และมีส่วนผลักดันให้ร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสงฆ์ได้ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสี่สิบ ด้านการเผยแผ่ได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจต่างประเทศทุกทวีปกว่า ยี่สิบ ประเทศ ดำเนินการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เดินทางไปประชุมพระธรรมทูตในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา เดินทางไปประชุมพระธรรมทูตณสหภาพยุโรปและออสเตรเลีย ร่วมประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ณ ประเทศออสเตรเลีย และประเทศไต้หวัน เป็นต้น ทางด้านสาธารณสงเคราะห์ ท่านได้ดำเนินการสร้างถนนและโรงเรียนในระดับชั้นประถม มัธยม มหาวิทยาลัยสงฆ์ และงานออกแบบดำเนินการก่อสร้างหอฉัน หอพักภิกษุสามเณรและอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ในทุกๆปีครับภาพสาธุชนจำนวนมากที่เดินทางมาจากทุกสารทิศทั่วโลกครับเดินทางมาร่วมงานบุญณลานบุญแผ่นดินเกิดพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับทำให้ป้าละไมเกิดคำถามขึ้นในใจครับว่าทำไมเราเป็นคนอยู่ในพื้นที่จึงดังไม่ได้มีส่วนร่วมในงานบุญดังกล่าวจึงทำให้ป้าละไมตัดสินใจครับขับรถซาเล้งคู่ใจรับส่งสาธุชนผู้มาร่วมงานครับติดตามชมได้จากรายงานพิเศษวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ดิฉันนำทุกท่านมาที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาคุยกับคุณป้าไหมนะคะ ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญทุกๆ งานบุญที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณป้ากันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ได้ร่วมกิจกรรมนะคะ สวัสดีค่ะป้าไหม
สวัสดีค่ะ
ป้าไหมเป็นคนสองพี่น้องเลยหรือเปล่า ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เห็นคนมาเยอะ
เห็นคนมาเยอะๆก็ปลื้มใจโดยที่ว่าไม่ได้คิดมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อนครั้งแรก
ๆอืมค่ะ
พอเห็นรถมาคนมันรถติดคนก็เดินกันมา ยาวไกลมากไกลจากบ้านเนี่ยสองกิโลแหละ
อืมค่ะ
ไปนะยะไกลไปทางโน้นอ่ะสองกิโลด้านนี้นะแต่ด้านเนี้ยเขาว่าไปยันวัดหลวงพ่อโหน่งเลยรถ
อ๋อ
คนก็เดินมาฝนก็ตก สถานที่ก็ยังไม่มีจอดห้องน้ำก็ยังไม่มี ก็นึกขึ้นได้ว่าเออเขามาเขาก็คงปวด
อืม
ปวดทุกข์กันมาละ เอา ก็เรียกเขาเชิญเข้าห้องน้ำเลยค่ะเชิญเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
อืม
ก็ได้เจอกับสี่ อุบาสิกาแก้ว
ค่ะ
อุบาสิกาแก้วเขาก็บอกเขาก็ชวนให้ไปแล้วก็บอกว่า ป้าหลวงปู่เนี่ยดีนะ หลวงปู่เนี่ยขอได้นะก็อย่างเฉยๆ
ค่ะ
ก็เห็นคนแก่เดินงอกแงกงอกแงกมา ทิ้งร้านเลยฟ้าตะเล้งเลยก็ไปรับบ้านก็รู้อย่าไปรถลายเยอะแยะ เดี๋ยวรถมันชนมันเฉียวเอา
อ๋อตอนนั้น ค่ะ
ไปไม่ฟังใครเอารถไปเลยรับ
เอาขับซาเล้งไปเลย
รับคนแก่มาคนไม่แก่ก็พลอยขึ้นมาด้วย
อืม
<laughs> มันก็ไกลเป็นกิโลนะ แล้วก็บอกเขาว่าเราเดินตรงนี้เต็มมันรถมันเบียดให้เดินเข้าซอยแต่หน้าบ้านนะมันมีซอยวนมาออก
อืม อืมเราก็ ค่ะ
เขาก็เข้าไปละ เข้าไปในซอยนะก็โผล่มาหน้าร้านพอดีซอยมันจะโผล่หน้าร้านพอดี ก็รับส่งงั้นนะเขาให้ตังค์เขาไม่เอาไม่เอารับฟรี
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดถึงบุญถึงอะไรแล้วก็คิดว่ามาส่งเขาเขาเดินไม่ได้ก็ ทีนี้เขาบอกได้บุญนะป้าได้บุญนะ
อืม
มาส่งเนี่ยได้บุญนะบางคนเขาก็ให้ตังค์เขาบอกไม่เอา ก็ได้บุญก็ห้องน้ำเขาก็ให้ตังค์เขาไม่เอาได้บุญดี
อืม
เรียกเขาเข้าปรากฏว่ารับฟรีไปหนึ่งเที่ยว
ค่ะ
มาเที่ยวที่สองเอาแล้วแต่ให้
<laughs> ก็คือเที่ยวแรกเราก็ตั้งใจนะด้วยความตั้งใจเราเราอยู่แล้ว
อ่า มาเที่ยวที่สองอุ้ยมาเยอะแยะแล้วแต่ให้กันละกัน
ค่ะ เป็นไงป้าเป็นไงบ้างรอบนั้นเรา
บางคนก็ให้ห้าสิบ โอ้ยได้แล้ว สองพันฝ่าแล้วก็มาเที่ยวสองอ่ะนั่งนั่งดูโอ้โหเราดูทะเบียนรถ รถบัส เป็นร้อยร้อยคันเลยก็พูดกับลูกรถบัสเป็นร้อยร้อยคันเลยเนี่ยหุยมาจากนู่นแน่
อืม
ตังก็มีพัทลุงก็มี
ค่ะ
เชียงไอเชียงใหม่เชียงรายอะไรมีทั้งนั้นโอ้โหคนไกลๆเขาเนาะเลื่อนไฟมากัน
ค่ะ
แล้วเราทำไม ถึงอยู่แค่นี้เราไม่ไป
เราอยู่เท่านี้เออ
ก็ยังมาคิดคิดว่า คนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้ดีมั่งไม่ดีมั่ง
ค่ะ
เอา ลองไปสิตัดเสื้อผ้าเลยไปเข้าวัดใหญ่เลย
อ๋อไปวัดพระธรรมกายเลยอ
ไปเลยืไปถึงก็โอ้โห
ม
ผู้ร่วมบุญเต็มศาลาหมดเลยข่าวขึ้นไปเลย
อ่า
ข่าวก็เรื่องนะเนี่ยพระก็เรื่อง <laughs> ไป ไปก็ ไปก็ดีได้การต้อนรับดี แล้วพอช่วงช่วงเที่ยงก็
อืม
ช่วงเที่ยงก็นั่งคุยกันก็ไม่ได้คุยเรื่องชาวบ้านนะมันมันชอบตรงนี้เหมือนวัดเนี้ยเป็นต้นบุญต้นแบบนำในสิ่งที่ดีๆพูดในสิ่งที่ดีๆ
ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงวันที่สิบตุลาแล้วป้าเตรียมตัวยังไงบ้างที่จะมีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้
แต่ วัดธรรมกายมาแล้วขัดห้องน้ำดีกว่าขัดห้องน้ำซะสะอาดเลยนอนไม่หลับ
อืมเตรียมห้องน้ำ
เตรียมเตรียมห้องน้ำ
คุณผู้ชมคะคุณป้าไหมนะคะท่านก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองมีส่วนร่วมในกิจกรรมบุญทุกๆบุญค่ะค่ะวันนี้ค่ะเรามีคำถามทิ้งท้ายรายการนะคะ คำถามมีอยู่ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรท่านบวชตอนอายุ กี่ปีค่ะสิบสายแรกค่ะก็จะได้รับเสื้อสวยๆจาก New Special Report นะคะส่วนตัวนี้เป็นของคุณป้าใหม่นะคะขอมอบให้คุณป้าค่ะ สาธุค่ะ เสื้อสวยๆค่ะ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ DMC ถ่ายภาพคณิษฐาพงเพศรายงาน สวัสดีค่ะ
แล้วในขณะนี้นะคะหลายๆจังหวัดในประเทศไทยค่ะกำลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดปราจีนบุรีทำให้ ประชาชนนะคะอยู่กันอย่างยากลำบากค่ะดังนั้นมูลนิธิธรรมกายจึงได้เป็นผู้แทนกัลยาณมิตรทั่วโลกนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยนำไปมอบนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอกบินทร์บุรีค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณกุลมินตราไทยนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม DMC News ทุกท่านคะขณะนี้ดิฉันได้มาลงพื้นที่แจกถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะโดยในวันนี้นะคะดิฉันได้มาลงพื้นที่ร่วมกับคณะพระภิกษุสงฆ์แล้วก็คณะกัลยาณมิตรชาวจังหวัดปราจีนบุรีค่ะส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันนะคะ มูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายโดยดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและประธานมูลนิธิธรรมกายได้มอบหมายให้พระมหาฉลองชัยคณุตตโมวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดปราจีนบุรี นำเครื่องอุปโภคบริโภคที่ได้จากโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมในจังหวัดปราจีนบุรีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายรุ่งชัยใบกว้าง ในอำเภอกบินทร์บุรี เป็นผู้แทนในการรับมอบถุงยังชีพในครั้งนี้เพื่อส่งต่อไปยังคณะกรรมการหมู่บ้าน ห้า ตำบลในอำเภอกบินทร์บุรี ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม ประกอบไปด้วย ตำบลวังตะเคียน ตำบลกบิน ตำบลบ้านา ตำบลบ่อทอง และตำบลเมืองเก่า
ครับสวัสดีครับผมนายรุ่งชัยใบกว้างนะครับ ในอำเภอกบินทร์บุรีนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิธรรมกายนะครับที่ได้ นำสิ่งของมามอบให้พี่น้องชาวอำเภอกบินทร์บุรีซึ่งประสบอุทกภัยนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนจนถึงปัจจุบันก็ยี่สิบกว่าวันนะครับ ขณะนี้พี่น้องประชาชนเราประมาณ ห้าพัน ครัวเรือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ พืชสวนพืชไร่นาข้าวประมาณ ห้าหมื่น กว่าไร่ วัดยี่สิบสามวัดนะฮะถนนสองร้อยกว่าเส้น โรงเรียนยี่สิบสองแห่งแล้วก็ปิดไปแล้วสิบเจ็ดแห่งครับก็ส่วนสิ่งของที่นำมาวันนี้นะครับก็ทราบว่าเป็นสิ่งของที่ทางวัดธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายนะครับได้ไปรับบิณฑบาตจากที่ต่างๆนะครับรวบรวมกันมาเพื่อช่วยพี่น้องกบินทร์บุรีนะครับก็เป็นน้ำใจคนไทยนะฮะ ตรงไหนที่เกิดปัญหาส่วนที่ไม่เกิดปัญหาก็จะช่วยเหลือกันสิ่งนี้ก็เป็นมาตลอด ปีที่แล้วมูลนิธิธรรมกายก็เอาของมาแจกเราที่ ที่วัดเพชรเอิมปีนี้ก็มาอีกนะครับพี่น้องเราก็มีความ ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องที่ได้รับฟังรับชมรายการนี้อยู่นะครับสิ่งของท่านที่ได้บริจาคหรือตักบาตรมานั้นทุกชิ้นนะครับมีประโยชน์ ที่ชาวกบินทร์บุรีนะครับขอใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วขอให้ส่วนบุญกุศลนี้นะครับทำให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
จากนั้นคณะทีมงานได้เดินทางต่อไปยังวัดรัตนโชติการาม บ้านเพชรเอิม ตำบลวังดาน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อถวายถุงยังชีพให้แด่พระครูรัตนโชตยารักษ์ เจ้าอาวาสวัดรัตนโชติการาม บ้านเพชรเอิม และมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนตำบลวังดาน ในหมู่ที่สามและหมู่ที่แปด รวมจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ ชุด โดยสิ่งของที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ประกอบไปด้วย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สามหมื่น ซอง ข้าวสาร หกพัน กิโลกรัม และอาหารกระป๋องจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน กระป๋อง ซึ่งในขณะนี้สถานการณ์ระดับน้ำบริเวณวัดรัตนโชติการาม บ้านเพชรเอิม มีความสูงอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร การสัญจรเข้าออกบ้านเรือนต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะ ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนต้องย้ายครอบครัวออกไปอยู่อาศัย อยู่บนท้องถนนชั่วคราว ส่วนพืชสวนไร่นา ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก เนื่องจากบ้านเรือนในบริเวณนี้อยู่ใกล้กับแม่น้ำปราจีนบุรี
ลงพื้นที่ร่วมกับคณะสงฆ์แล้วก็ชาวตำบลบ้านจังหวัดปราจีนบุรีในการมอบ
ก่อนอื่นอาตมาพระครูรัตนโชตยาลักษ์เจ้าวาดวัดรัตนโชติการาม วัดเพชรเชอม ที่ เป็นวัดที่ประสบอุทกภัยเป็นประจำทุกๆปี สำหรับปีนี้ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อธรรมชัยโยพระเจ้าประสงค์ที่เป็นตัวแทนของหลวงพ่อใหญ่ วันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มาร่วม ได้รับอนุโมทนาทานจากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อธรรมชัยโย มีสองหมู่บ้านเดียวกันคือหมู่แปด กับหมู่สาม มีบ้านโคกตะลักบ้านเพชรเจิมบ้านน้ำฉาแล้วก็บ้านหมกสูงบ้านโคกกวด ก็ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อธรรมชโยและก็พระเจ้าประสงค์และตัวแทนของหลวงพ่อคือญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นำของมา อนุโมทนาทานให้กับญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายและพระเจ้าพระสงฆ์ในครั้งนี้ ผมจะไม่ลืม ในความเป็นมาของหลวงพ่อในตลอดไปขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง
ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแจกถุงยางชีพในวันนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนเอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ DMC ถ่ายภาพกุมินตราทยานันท์รายงานค่ะ
และในช่วงนี้ค่ะเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ต่างประเทศนะคะที่ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลแต่ยังคงมีความรักและมีความศรัทธามั่นในพระพุทธศาสนาและจัดกิจกรรมงานบุญขึ้นอย่างตลอดต่อเนื่องซึ่งวันนี้ค่ะเรามีกิจกรรมงานบุญของศูนย์สาขาโซนยุโรปที่วัดพระธรรมกายบาวาเรียและโซนอเมริกาที่วัดพระธรรมกายออเรกอนค่ะติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยในภาคเช้าสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระและปฏิบัติธรรมพร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก จากนั้นเป็นพิธีทอดพระป่าสามัคคีประจำเดือนตุลาคม โดยมีคณะประธานดังนี้กัลยาณมิตรจินตนาเทียนไมเยอร์กัลยาณมิตรวาทินีคอตเทอร์ฮูเบอร์และกัลยาณมิตรกลุ่มธรรมชัยกัลยาณมิตรไทยมิตรฮันคากัลยาณมิตรพยาวเข็มทอง จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันตักบาตรดำเนินตามรอยวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ โดยมีกัลยาณมิตรละอองนอยไมเยอร์ กัลยาณมิตรสัตวแพทย์หญิงดารุณีเนเกเล่ และกัลยาณมิตรพยาวเข็มทอง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ในภาคสายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรจินตนาเทียนไมเยอร์กัลยาณมิตรสัตวแพทย์หญิงวาทินีคอเทอร์ฮูเบอร์ และกัลยาณมิตรขันทองดรอปเป็นผู้แทนจุดเทียนใจ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองทุนเครื่องกันหนาว โดยมีกัลยาณมิตรจินตนาเทียนไมเยอร์ และกัลยาณมิตรสัตวแพทย์หญิงดารุณีเนเกเล่ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ด้านกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายออเรกอนได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น จากนั้นกัลยาณมิตรที่เกิดในเดือนตุลาคมได้ร่วมกันจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อมาได้ปฏิบัติธรรมพร้อมกันตามเสียงของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีผ่านทางช่อง DMC จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อซื้อโบสถ์วัดพระธรรมกายออเรกอนหลังใหม่ โดยมีกัลยาณมิตรทอดนวรังสี และกัลยาณมิตรดอกแก้วโลวันเป็นประธานกล่าวคำถวายผ้าป่า
และในช่วงนี้ครับก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านครับในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับร่วมกันสั่งสมหาทานบารมีร่วมกันด้วยการตักบาตรพระสงฆ์จำนวนกว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า รูปในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับณ บริเวณถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโดยสามารถมาร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 เก้า หก เจ็ด แปด ครับและในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมก็ยังมีอีกหนึ่งงานบุญใหญ่ครับก็สามารถไปร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สองพันหกร้อย รูปได้นะครับณบริเวณถนนคู่ขนานเขาแคนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับก็สามารถไปร่วมงานได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาเป็นต้นไปครับและสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ครับ
ค่ะแล้ววันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเช่นเดียวกันค่ะ ที่อุทยานเบญจสิริสุขุมวิท ยี่สิบสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ ตักบาตรพระ สองพันหกร้อย รูปค่ะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาเช่นกันค่ะ สอบถามข้อมูลได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ
ครับก็กรุณาแต่งกายด้วยชุดสีขาวๆนะครับเพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธครับและวันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News แล้วนะครับผมณัฐพลโยธิพนาเวศและคุณปาริชาแซ่เฮรวมถึงทีมงาน DMC News ทุกท่านต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ